ทีมงาน 4T เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ต้องบอกว่าไฮไลท์สำคัญเนี่ย ดินมีปัญหาเรื่องกร่อยใกล้น้ำทะเล ดินมันก็เลยกร่อย เพราะฉะนั้นการเจริญพันธุ์ของข้าวเนี่ยผลผลิตเลยได้ไม่เยอะ เดี๋ยวผมจะให้เจ้าของแปลงเขาอธิบายเองว่าสิ่งมหัศจรรย์จากการใช้ 4T คืออะไร สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับว่าชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่อหนูครับบ้านอยู่โพพระตำบลโพพระอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ
ปัญหาที่เรากำลังเกริ่นไปที่นี่โซนปัญหาคือดิน
ดินมันจะเป็นหนาน้ำก่อยครับ
นาน้ำก่อย
ครับถ้าพอง่ายๆถวานข้าวไปแล้วเปิดน้ำหมาไม่เกินไม่ถึง7 วันถ้าไม่เอาน้ำข้าวข้าวจะตายครับ
แปลงนี้ของพี่หนูทั้งหมดเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นร้อยไร่เลยกี่ไร่พี่
ครับ ผมทำอยู่ประมาณ130 ไร่ครับ
พื้นที่ทั้งหมด130ไร่แต่แปลงวันนี้ที่เราจะมาคุยเนี่ยแปลงนั้นเนี่ย22ไร่ เริ่มใช้ 4T มา2รอบ
ครับ2 รอบครับ
รอบแรกก็คือกับพันธุ์ข้าวเลยนะ
หอมมะถุมครับ
หอมปทุม
ใช้หอมมะถุมอยู่มาปีนี้ครับมาใช้กับข้าวกขC7 MG ครับ
หลังจากใช้กับหอมปทุมช่วงแรกก็เนี่ยผลผลิตก็ดีได้ระดับหนึ่งแต่พอมาใช้กับ MG47 เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดี
รู้สึกดี
ดียังไงดียังไง
มันดีคือว่าดีคือว่าไม่เคยได้แบบนี้ครับอายุมาใช้พอเกี่ยวแล้วมันได้เยอะครับ
อ๋อมันได้เยอะ
แล้วก็ไม่เป็นโรค
โรคต่างๆไม่เกิดขึ้น
ครับขอลวงแห้งนี่แน่นอนผมว่าไม่เป็นแน่
ไม่เป็นเลย
มันก็
ฉีดไปกี่ครั้งนะฮะ
ผมฉีดไป4 ครั้งครับมันก็มีแต่ว่าไม่เป็นเลยไม่ได้มันก็มีมั่ง
4
แต่ว่าเป็นส่วนน้อยแล้วก็ดีอีกอย่างคือไม่ล้มครับ
ไม่ล้ม
ล้มแต่ว่ามันไม่นอนไม่ได้นอนราบไป
อ๋อ มันไม่เสียหายโอ้โห
ล้มแต่ว่ายงอะไรเงี้ย แถบนี้จะถือว่าพี่จะติดทะเลอะลมจะแรง
ลมแรง
ครับ
แต่ถ้าพอใช้ 4T ไปปุ๊บต้นแข็ง
ต้นแข็งช่วยได้เยอะละ
ผลผลิตที่ได้เป็นไงครับ
ก็ ดีใจแล้วครับ <laughs> ก็
22 ไร่ในอดีตได้
เคยได้อยู่22 23 24 ประมาณเนี้ย
อันนั้น ถือว่าเก่งแล้วเซียนแล้วในทุ่งนี้ฉันถือว่าสุดยอด
ครับ
แต่พอใช้ 4T
สุดยอดกว่านั้นอีก
ได้เท่าไหร่ครับเป็น 25
<laughs> ได้ไป32 ตันครับ
32 ตันนี่ท่านผู้ชมครับ32 ตัน22 ไร่นะครับในทุ่งนี้
คนขับรถเกียวบอกว่านี่ถ้าไม่เคยเกี่ยวอยู่คนขับรถเกี่ยวบอกว่า โกงไล่
<laughs>
ก็เคยเกี่ยวอยู่ไม่เคยได้แบบนี้ เต็มที่แล้ว2 เที่ยวฟ้าหมดแล้วครับปีนี้เราไป4 เที่ยว
ตอนนั้นราคาขายอยู่ที่6550นะครับก็เท่ากับกำไรเท่านี้มา10 ตันเนาะ
ครับ
เอา6550คูณไปก็ไม่กี่หมื่นเองเนาะ
<laughs>
นะฮะ
ได้มา200,000 บาทถ้าราคาดีนะโหปันเพียบ
โอ้โหถ้าแบบ 10,000เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่
มีอะไรที่พี่หนูจะกล่าวกับท่านผู้ชมทางบ้านมาครับว่าประทับใจ 4Tree อย่างไรบ้าง
ประทับใจก่อนที่ว่าต้นแข็งแล้วก็มองดูแล้วขอล้วงแห้งจะไม่เป็นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยอยากล้ม เหมือนกันแต่ว่าล้มแล้วแกไม่นอนเรียบไปอ่ะ
ต้นแข็ง ขอรวงเน่าไม่เป็น
อ่า
ข้าวไม่ค่อยล้มแค่เอ็นเอ็นชยชยยยนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ
ผลผลิตเพิ่มขึ้น
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจสุดๆอ่ะโอเคถ้าผมบอกว่าพี่ให้คะแนนเต็มผมหน่อยผมมี100คะแนนให้สักกี่คะแนนครับ
ใช่ใช่ เอาไปเอาให้สัก100 คะแนนครับ
ให้100คะแนนเลยนะครับท่านผู้ชม
<laughs>
วันนี้ทีมงาน 4Tree ต้องขอบคุณพี่หนูมากครับที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำนะครับแล้วก็วันนี้เราลากันไปเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ